หมูคลอดลูกคลอดหรือยัง นี่ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาชม หมูคลอดลูกอุ้ยตื่นเต้นไม่เคยเห็นมาแล้ว หมูประวัน
จ้า
หมูคลอดลูก อุ้ยเพิ่งเห็นแชทน่ะไอในรังนี่คือคลอดแล้วนี่
อืมคลอดได้ตัวนึง
อุ้ย โอ้ยตกใจหมา อุ้ย อู้น่ะ สมบูรณ์เตอนี่สมบูรณ์นะ
อืมสมบูรณ์แหละ
อุ้ย ป้าทำคลอดเองนี่
อืม เรียนรู้ ทำอะไรเรียนรู้ตัวเอง
โอ้ประวันทำคลอดหมูเอง โอ้ย
แต่ก่อนให้ลุงถึงมาทำให้
ลุงถึงไหน
ลุงถึงตะเทือน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเยตอนให้แกตอนให้แกไม่กล้าตอน
อุ้ย นี่ อุ้ย อันนี้คือ หมูคลอดแล้วหนึ่งตัว จะออกแล้ว จะออกแล้ว
ដាក់មកទេផងយេបើវាមក
หนุ่มหนุ่มโม
เตี่ยมาเลือนนี่
เจ จึงมามุนมัน
อุ้ยจึงโมมุนโมมาคิวเลย
អាលេងចាប់ទាញមក
อุ้ย
ចាប់ទាញចិត្ត
มาแล้ว มาแล้ว ลูกลูกลูก
ទាញ
มันเป็นโอ้ตัวอย่างใหญ่เลย
อันนี้ทม
ตัวนี้ใหญ่มากใหญ่กว่าเขาเลยตัวที่สาม
โอ้ กินเก่งอ่ะนี่
อืม
กินเก่งกว่าเพื่อนวะนี่ ตัวที่สามแล้วนะจ๊ะ จะมาอีกแล้วน่ะ ดูอาการเหมือนจะมาอีกแล้ว
เองก็เนาะ ไอตัวที่สองตัวเล็กกว่าเขาเลย
นี่หลอกครับ ลุย ตาแป๋วเลย <laughs>
จุดฉัน
ทายาเหลืองนี่ อันนั้นยาเหลืองนี่ลุง
อืม
ตัดหาง ทายาเหลือง อุ้ย
ตัดฟัน
ตัดฟันด้วย
អូអញនេះកាត់ទៀត
อุ้ย น่ารัก <laughs> ไม่ร้องเลยเนาะ ไม่มีเสียงเลย เด็กกี่ก็รอดเถอะนะ
เลย
อุ้ย ตัดฟันเนาะ
อาอา ធំដាក់ទៅវាបានពីរលើណា
อืม อืม
โอ้
ក៏ថ្មីវាមានខ្នោះពីរក្រមក៏ពីរខាងលើក៏ពីរខាងនេះក៏ក្រមពីរខាងលើពីរកាត់ បាននងមួយ
กระเด็นเข้าตา
คือ
เสียวนะ
ทำไม ทำไมเราต้องตัด
ตัด
បើដេកកាចកនោះវាបានពីរលើ ព្រឹប
ตัดเพราะว่ามันจะกัดนมแม่มัน
โอ้ ใช่ใช่ใช่ เวลาเขาดูดนมเนาะ
อืม อืมนี่ให้ตำมอตำเยมาอดตำเนิม
อืม
เล็กเอากินมามือ สองแม่โตแต่แกได้มาคลอดแม่หนึ่งเองอีแม่หนึ่งมันคลอดเอง
อืม
ตื่นเช้ามาสิบตัวเลย
โอ้ <laughs> เราไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
โอ้
ตอนเลี้ยงอยู่ฝั่งนู้น
สามตัวแล้ว
អាឆ្នាំបេងនោះ ប្រាំ
อีสามตัวแล้ว
จ้ะ
ที่
เป็ด
ที่แปดแล้ว โอ้ ไม่มีเสียงเลยเนอะ แข็งแรงอยู่เนาะนี่ตัวไม่ค่อยใหญ่เนาะพี่
แต่ก็ใหญ่อยู่
แต่ก็ใหญ่อยู่ได้อยู่เนาะ
ป้าป้าเออป้าจิกจิกนะนะป้าจิกพุงนะ จิกมือเจ็บนะ
อันนี้อันนี้ตัวสิบสองเนาะ
การนั่นแหละขนโกนนะ
ตัวสิบสองแล้วเนาะพี่
อืมทมมือគ្នាប្រឹងមិញលប្រឹង លបី បួនដង
สิบสองแล้วสิบสองแล้ว
ទៅភូនេះ
ตัวผู้
ប្រឹងលអឺប្រឹងលកតងមកជីថ្នាំនេះ ប្រឹងលបីបួនដងប្រឹងលំចេះចេញ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อืมเองมันចង់ឲ្យ សៀអាហារខ្លាំងយ៉ាង ចេះកូនវាធំខ្លាំងគ្នាក៏លិច
นะมันนี่มาหนู เออต้อง
បបមែន
เบทาดินทาให้หน่อยเอ้ย
ลูกตัวใหญ่เบ่งหลายรอบเลย
คนนอนทาทุกวันหลังอาบน้ำเก็บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
មានតែលិចកូនប្រចាស់ហ្នឹង
มาแล้วป้า
ดึงเลยดึงเลยถ้าถ้าออกหัวออกมาแล้วดึงเลย
ป้าแล้ว มีแต่ขาออกก่อนเลยอะ
ดึงดึงได้ เดี๋ยวมันนอกไปไหน จะเข้าใกล้แม่มัน
ไอ้วนตักยังไม่เสร็จเลย <laughs> ข้างล่างมาแล้ว
ใหญ่
สิบสี่ สิบสี่แล้วนี่ใช่ไหม
อืม
โอ้
ไปฉีดยาเร่งจะให้ ไปฉับขับโมเลินกะเทิมเตือน
โอ้ ประมาณนี่สิบสี่เฮิมจนหมด
หมดแต่ว่ายังจะเนอตี
สิบห้าวะนี่
สี่สิบสามเมื่อกี้เองเนาะ
ก็สิบสี่มาแล้ว
สิบสี่แล้วแต่ สิบสี่มันมาแล้วน่ะ ยังไม่หมดหรอวะน่ะ ปลีปลีเนอะ
ยัง
ได้สิบสี่ตัวตัวแต่สิบห้ายังไม่ออกแต่คิดคิดว่าสิบห้าตัวเนาะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูดเต คิดว่ามันดูดนะดูด
โอ้ยไอตัวนี้แย่งเขาน่ะ ดูดนี่ดูดนม